รถคันนี้มันเป็นรถที่มีตำแหน่งนะครับผม คันนี้ครับรับราชการทหารนะจ่าสิบเอกอยู่ที่ชลบุรีครับ รถปี 2018 MITSUBISHI ATTRAGE MITSUBISHI ATTRAGE เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ปี 18 ค่างวดส่ง 5,000 ตลอดอายุสัญญาสีดำ มาชมรอบๆคันชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็ก 15 เลนโซ่ลายใบพัดครับ กันศาสตร์มีให้ฟิล์ม 40 60 รอบคัน เบาะผ้าพวงมาลัย power มีจอให้มีกล้องถอยหลังให้เกียร์ออโต้ครับ กระจกปรับไฟฟ้าคันนี้เลขไมล์น้อยด้วย เลขไมล์เพียงเท่าไหร่นี่ 78,000 โลครับ รถสวยมากครับคันนี้ รถใช้งานน้อยๆราคางวด 5,000 กว่าบาท รถเล็กๆครับ อึดถึกทนด้วยครับรุ่นนี้นะ นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยตัวถังครับ ไฟท้ายติดทั้งหมด สปอยเลอร์หลังคาดเอวกล้องถอยหลังยางอะไหล่มีให้ครบครับตัวนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย 91 95 E 10เติมได้หมดครับ รถเล็กๆอีโคคาร์ครับ แม่แรงมีให้ จัดไปพี่ เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบ เลขไมล์78,000 โล ราคาเงินสด 279,000 บาท ห้องเครื่องแห้งๆน็อตฝาเดิม แก้มเดิม แผ่นกรองความร้อน น้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์เปลี่ยนให้หมดแล้วคันนี้นะ รถจ่าสิบเอกใครครับ อยากเป็นเจ้าของคันนี้ครับ โทรหาปุ้ยที่เบอร์ 084-994-9466 ครับ